สวัสดีครับวันนี้ ผมอยู่กับประธานกลุ่ม ไม่โฟขอโชว์หน่อยนะครับวันนี้เขาได้มาเยี่ยมยามถามข่าว นะครับถามข่าวนะครับอยู่ที่ร้านเนยกันยางนะครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้ ไปที่ไหนบ้างครับ
อ๋อก็ว่าจะเข้าป่ากันหน่อยครับวันนี้
อ๋อคือ
พาทีมงานเข้าป่าไปเนี่ยครับไปตกปลาตกอะไรครับเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
ครับ ฮะ
นะครับมีเบ็ดมีอะไรมาสามกัน เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากัน
อ๋อ อ๋อเนี่ยผมดูจากรถของเขาสังเกตยางไซส์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ285ครับ
ฮะไซส์เท่าไหร่ครับ
อ๋อยางก็
เป็นยางของอะไรครับ
ยางเมสซี่ครับยางไทย
อ๋อ
ครับผมยางไทย
ผมสังเกตดูผม แบบสะดุดตานิดนึงครับ อันนี้ทำเองใช่ไหมครับ
สร้างเองครับการสร้าง
สร้างงานสร้างเองเลยนะครับ
แข็งแรงครับ
อ่า
ขึ้นเหยียบได้ครับ
แข็งแรง ขึ้นยืนได้ไหมครับ
ขึ้นยืนได้
ลองแบบทำท่าทดสอบยืนได้ไหมครับ
อ๋อครับ ได้ครับได้
ว่าใช้งานได้จริงไหมเนี่ย
เอามาเราจัดให้ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ ได้ครับยืนได้
นะครับคืองานสร้างนะครับเป็น rack roll bar rack ที่สร้างขึ้นมาเองครับ แจ๋วมากครับเนี่ยครับประธานกลุ่ม ของไม่โฟขอโชว์หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะไป ดูรถของประธานว่าข้างในเครื่องจะเป็นยังไงหรือว่าช่วงล่างอัพมาแบบไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ 4x4 ครับ เนี่ย